สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกจากข้อมูลที่เราได้มานะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับพลังของจินตนาการค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การแบบว่าปล่อยใจฝันกลางวันไปเรื่อย ๆ นะคะ แต่เหมือนเป็นเครื่องมือสร้างพิมพ์เขียวชีวิตจากข้างในตัวเราเองเลย
ครับ น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
เนื้อหาที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเอกสารที่เกี่ยวกับวันที่ 4 ของโปรแกรมพัฒนาสมอง 30 วันค่ะ เขาเน้นเรื่องเทคนิคการจินตนาการภาพชีวิตในฝันอย่างชัดเจน หรือที่เรียกว่า vivid visualization นะคะ
อืม Vivid Visualization
ค่ะ หลังจากวันก่อนๆ เราอาจจะแค่ลิสต์ความปรารถนาออกมาแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้คือการทำให้ภาพนั้นมันมีชีวิตชีวาขึ้นมาในหัวเราเลย แล้วก็ทำความเข้าใจด้วยว่า เอ๊ะ มันส่งผลต่อสมองยังไง แล้วเราจะเอาไปใช้สร้างการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
ครับผม
คือประเด็นหลักของวันนี้เลยนะคะ คือการก้าวข้ามจากการแค่คิดถึงสิ่งที่อยากได้ ไปสู่การเข้าไปอยู่ในประสบการณ์นั้น ผ่านจินตนาการให้ได้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เห็นภาพลางๆนะ แต่ต้องดึงประสาทสัมผัสเข้ามาแบบให้หมดเลย
ใช่ครับ
ทั้งภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส
ครบเลย
และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องเชื่อมโยงกับความรู้สึกเชิงบวกให้มันเข้มข้นมากๆค่ะ
ใช่เลยครับ การเปลี่ยนจากการคิดเป็นการสัมผัสประสบการณ์ทางใจเนี่ยมันทรงพลังกว่าที่เราคิดเยอะเหมือนกันนะครับ มีแนวคิดที่ว่าสมองของเราเนี่ยคือจริง ๆ แล้วอาจจะแยกแยะไม่เก่งเท่าไหร่ ระหว่างประสบการณ์จริงตรงหน้า กับจินตนาการที่มันคมชัดมากๆ มีรายละเอียดครบ แล้วก็กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกเราแบบแรงๆอะครับ
อ๋อ
พอเราจินตนาการได้สมจริงมากๆ สมองก็เกือบจะตอบสนองเหมือนว่า เอ๊ะ สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว
โห เรื่องที่สมองอาจแยกไม่ออก ระหว่างภาพจริงกับภาพในหัวที่ชัดมากๆ เนี่ย มันทำให้คิดไปได้ไกลเลยนะคะว่าจริง ๆ แล้วขอบเขตความเป็นไปได้ของเรา มันอยู่ที่ไหนกันแน่ มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ neuroplasticity
ที่ว่าสมองเราเปลี่ยนแปลงสร้างเส้นทางใหม่ ๆ ได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ neuroplasticity ก็คือ ความสามารถพื้นฐานของสมองเลยในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างแล้วก็การทำงาน มันเหมือนกับการสร้างทางเดินใหม่ๆในป่า หรือทำให้ทางเดิมมันแข็งแรงขึ้น ชัดเจนขึ้นผ่านการใช้งานซ้ำ
อืม ค่ะ
ๆ การจินตนาการอย่างตั้งใจเนี่ยก็เหมือนเป็นการฝึกสมอง หรือบอกสมองว่าเราอยากสร้างหรืออยากเสริมเส้นทางไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ
มีงานวิจัยบางชิ้นนะครับที่ชี้ว่าแค่เราจินตนาการว่ากำลังออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อมันนั้นได้จริง ๆ นะครับ
โห จริงเหรอคะ
ถึงแม้มันจะน้อยกว่าการออกกำลังกายจริง ๆ ก็ตาม แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าความคิดเรามีผลต่อร่างกายจริง
เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ในหัวเลยนะคะเนี่ย
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึง การจินตนาการภาพเป้าหมายที่ชัดเจนซ้ำๆเนี่ย มันยังไปเกี่ยวข้องกับระบบในสมองที่ชื่อว่า RAS
RAS
ใช่ครับ Reticular Activating System ระบบนี้เปรียบเหมือนหน่วยคัดกรองข้อมูลหรือ Spotlight ของสมองเรานะครับ
อ๋อ
มันคอยเลือกว่าจะให้เราสนใจอะไร จากข้อมูลมหาศาลเลยที่เราได้รับเข้ามาในแต่ละวัน พอเราจินตนาการถึงเป้าหมายบ่อยๆ อย่างใส่ใจนะฮะ มันเหมือนเรากำลังตั้งโปรแกรมให้ RAS ว่า เฮ้ย เรื่องนี้สำคัญนะ ช่วยส่องหาหน่อย
อ๋อ
คือทำให้เราเริ่มสังเกตเห็นโอกาส หรือว่าข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่เราจินตนาการไว้มากขึ้นในชีวิตประจำวัน
ใช่เลยครับ สมองจะเริ่มไวต่อสิ่งนั้นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นบทความที่เราอ่านเจอ คนที่พูดถึงเรื่องคล้ายๆกัน หรือโอกาสที่เมื่อก่อนเราอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้
เหมือนเราสร้างพิมพ์เขียวความสำเร็จเอาไว้ในหัวเราก่อน ทำให้สมองคุ้นเคย แล้วก็เริ่มมองหาช่องทางที่จะทำให้ภาพนั้นเป็นจริงโดยอัตโนมัติมากขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ การได้สัมผัสความรู้สึกสำเร็จล่วงหน้าในใจเนี่ย มันเป็นตัวจุดประกายแรงจูงใจ แล้วก็ความเชื่อมั่นที่สำคัญมากๆเลย
จริงค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าเป้าหมายนั้น มันเป็นไปได้นะ ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไป
พอเข้าใจแล้วว่าสมองเรามันเปิดรับการฝึกแบบนี้ได้จริง ๆ นะคะ การลงมือทำในวันที่ 4 เนี่ยก็ดูมีขั้นตอนที่น่าสนใจมากๆ ในข้อมูลเขาแนะนำว่าให้หาช่วงเวลาสงบๆสัก10-15 นาทีที่จะไม่ถูกรบกวน
ครับผม
อาจจะเป็นตอนเช้าตรู่ที่หัวยังโล่งๆอยู่ หรือว่าก่อนนอนก็ได้
การสร้างสภาวะผ่อนคลายเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะมันช่วยให้เราเข้าถึงสภาวะจิตที่แบบเปิดรับการจินตนาการได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายทำใจให้สบายๆ หายใจลึกๆ ช้าๆ สักพักหนึ่ง จากนั้นก็เลือกเป้าหมายสำคัญๆ จากที่เราเคย list ไว้สักอย่างสองอย่าง แล้วก็เริ่มสร้างหนังในหัวเราเลย
สร้างหนังในหัว
ใช่ค่ะ แต่ต้องละเอียดมากๆๆๆเลย คือต้องสร้างภาพให้ครบทุกมิติเลยนะคะ ทั้งภาพที่เราเห็น เสียงที่เราได้ยิน กลิ่น สัมผัส หรือแม้แต่รสชาติ ถ้ามันเกี่ยวข้องนะคะ
อืม
ยิ่งละเอียดยิ่งดี
การลงรายละเอียดด้วยประสาทสัมผัสครบถ้วนนี่แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญเลย เพราะนี่คือภาษาที่สมองเข้าใจดีที่สุดในการสร้าง แล้วก็เสริมความแข็งแรงให้เส้นทางประสาทใหม่ๆ หรือที่เรียกว่า neuroplasticity นั่นแหละครับ มันทำให้จินตนาการนั้นสมจริงขึ้นมาในระดับชีวภาพเลย
ค่ะ แล้วจุดที่ข้อมูลเน้นย้ำมากๆๆเลยก็คือ ไม่ใช่แค่เห็นภาพนะคะ แต่ต้องรู้สึก
อ่า ใช่ ความรู้สึก
ต้องรู้สึกถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นด้วย ถ้าเป้าหมายคือความสำเร็จ ก็ต้องรู้สึกถึงความภูมิใจ ความสุข ความโล่งใจหรือว่าความมีพลัง ให้เราดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้นจริง ๆ ทำให้ภาพนั้นมันเคลื่อนไหว มีชีวิตชีวา ไม่ใช่แค่ภาพนิ่ง ๆ แข็ง ๆ
อารมณ์นี้เป็นเหมือนกาวเลยนะครับ ที่เชื่อมโยงความคิดกับประสบการณ์ การใส่ความรู้สึกเข้าไปเนี่ยทำให้ภาพในหัวมันฝังแน่น และก็มีความหมายกับเรามากขึ้นไปอีกเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องทำซ้ำๆทุกวันนะคะ เพื่อตอกย้ำเส้นทางประสาทนี้ให้มันแข็งแรง
สำคัญมากการทำซ้ำ
เหมือนการฝึกซ้อมอะไรสักอย่างเลยนะคะ ในข้อมูลมีกรณีศึกษาของคุณลินดาด้วยใช่ไหมคะ ที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ครับ เรื่องของลินดาเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจทีเดียวครับ
เล่าคร่าวๆนะคะ คือลินดาเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทที่รู้สึกหมดไฟกับงานประจำมากๆ แต่ลึกๆแล้วมีความฝันอยากเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์
อืม
แต่ความเหนื่อยล้าความไม่มั่นใจอะไรพวกนี้มันก็บดบังความฝันนี้ไปหมด พอเริ่มโปรแกรมนี้วันแรกๆ เธอก็เขียนความปรารถนาออกมาเยอะเลยค่ะ ประมาณว่าอยากมีสตูดิโอออกแบบของตัวเอง อยากเห็นผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองออกแบบวางขายอะไรทำนองนี้ค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ คือการระบุความต้องการให้ชัดเจนก่อน
ค่ะ พอมาถึงวันที่ 4 ที่ต้องฝึกจินตนาการเธอก็ลองทำตามดู ตอนแรกก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ใจมันฟุ้งซ่าน นึกภาพไม่ค่อยออก
ครับ เข้าใจได้
แต่เธอก็ค่อยๆ ดึงสติกลับมาโฟกัสที่คำว่าสตูดิโอออกแบบ แล้วภาพมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ภาพกว้างๆนะ แต่เป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เลย
เช่นอะไรบ้างครับในกรณีของเธอ
เธอเห็นสตูดิโอผนังขาวๆ มีแสงแดดส่องเข้ามา เห็นโต๊ะไม้ตัวใหญ่ มีอุปกรณ์ออกแบบวางอยู่เต็มเลย ดินสอ ปากกา โมเดล สมุดสเก็ตช์ต่างๆ
อืม เห็นภาพเลย
เห็นตัวเองใส่เสื้อผ้าสบายๆ อาจจะมีรอยสีเปื้อนนิดหน่อยด้วย แล้วไม่ใช่แค่ภาพนิ่งนะคะ เธอเริ่มได้ยินเสียงด้วย
อ่า มีเสียงด้วย
ใช่ค่ะ เสียงเพลงแจ๊สเบาๆ ที่เธอชอบเปิดฟัง เสียงดินสอขูดกับกระดาษตอนสเก็ตช์งาน ได้กลิ่นกระดาษใหม่จางๆ ผสมกับกลิ่นกาแฟที่วางอยู่ข้าง
โอ้โห ครบเลย
ๆ รู้สึกถึงสัมผัสของดินสอในมือ แก้วกาแฟอุ่นๆ
นี่คือการใช้ประสาทสัมผัสหลาย ๆ ส่วนพร้อมกันเลยนะครับทำให้ภาพมันมีมิติ มีชีวิตชีวามากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วภาพมันก็เริ่มเคลื่อนไหว เธอเห็นตัวเองกำลังคุยงานหัวเราะกับทีมเล็กๆ ระดมสมองกันเรื่องโปรเจกต์ใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีช็อตที่เธอเห็นผลิตภัณฑ์ตัวเอง วางอยู่บนชั้นในร้านค้าจริง ๆ มีคนหยิบดูด้วยความชื่นชม แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดสำหรับลินดา ไม่ใช่แค่รายละเอียดพวกนี้นะคะแต่คือความรู้สึกที่มันทะลักเข้ามาตอนนั้นเลย
ครับ ความรู้สึกแบบไหนครับ
เธอเล่าว่ามันเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างท่วมท้นเลยค่ะ เป็นความรู้สึกอิสระที่ได้ทำในสิ่งที่รักจริง ๆ แล้วก็ความสุขจากการได้สร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าออกมา
อืม
มันแรงกล้ามากจนแบบ พอลืมตาขึ้นมาความรู้สึกนั้นมันยังอวนอยู่รอบตัวเธอเลย สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความฝันเรื่องสตูดิโอเนี่ยมันไม่รู้สึกเลือนรางห่างไกลหรือเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
แต่มันกลายเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนที่เธอรู้สึกว่าเอื้อมถึงได้ขึ้นมาทันทีเลย
นี่แหละครับ คือพลังของการจินตนาการที่ถูกต้องเลย มันไม่ได้แค่สร้างภาพสวยๆนะครับ แต่มันเปลี่ยนสภาวะภายในของเราไปเลย
อ๋อ
ครบองค์ประกอบทั้งภาพเสียงกลิ่นสัมผัส และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เชิงบวก มันได้รีโปรแกรมหรือว่าเขียนโปรแกรมความเชื่อของเธอใหม่ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ของเป้าหมายนั้น
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่อยากได้อีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นฉันกำลังไปทางนั้นนะครับ
พอเป้าหมายมันชัดเจน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นไปได้จากข้างในแบบนี้แล้วเนี่ย การลงมือทำในโลกเป็นจริง มันก็น่าจะตามมาง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันเชื่อมโยงกลับไปที่เรื่อง RAS แล้วก็แรงจูงใจที่เราคุยกันตอนต้นเลย
อืม
เมื่อเป้าหมายชัดแล้วก็รู้สึกจริงในใจ สมอง ผ่าน RAS ก็จะเริ่มมองหาโอกาส ทรัพยากรที่สอดคล้องกันโดยอัตโนมัติมากขึ้น แรงจูงใจก็เพิ่มขึ้น เพราะเราได้ชิมลางความสำเร็จไปแล้วในใจ
ใช่ค่ะ
ความกลัวหรือความลังเลก็จะลดน้อยลง เพราะเราได้สร้างความคุ้นเคยกับภาพความสำเร็จนั้นในใจไปแล้วระดับหนึ่ง
งั้นถ้าจะสรุปแก่นของวันที่ 4 นี้ให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ มันคือการอัปเกรด จากการแค่คิดถึงเป้าหมาย มาเป็นการดำดิ่งลงไปสัมผัสประสบการณ์นั้นจริง ๆ ในโลกภายในของเรา
ใช่ครับ ดับดิ่งลงไปเลย
โดยใช้ประสาทสัมผัสและอารมณ์เป็นเครื่องมือสำคัญ มันไม่ใช่การฝันกลางวันลอยๆนะคะ แต่การลงมือสร้างพิมพ์เขียว หรือวางเส้นทางในระดับโครงข่ายประสาทให้กับสมอง เพื่อนำทางเราไปสู่เป้าหมายนั้นจริง ๆ
ใช่ครับ ผลกระทบต่อสมองก็คือ สมองเริ่มเรียนรู้แล้วก็ยอมรับว่าเป้าหมายนั้นเป็นจริงได้ มันเริ่มทำงานเบื้องหลังเพื่อสนับสนุนเรา ทั้งการกรองข้อมูล RAS การสร้างแรงจูงใจ แล้วก็การปรับเปลี่ยนการรับรู้ของเราต่อโลกรอบตัวด้วย
อืม
การทำซ้ำๆทุกวันก็เหมือนการรดน้ำพรวนดินให้เส้นทางประสาทนั้นมันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนและความเชื่อของเราไปเลย เป็นเหมือนเข็มทิศภายในที่ทรงพลังมากๆ ที่จะคอยนำทางเราไปอย่างไม่ลดละครับ
เป็นกระบวนการที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ เหมือนเรากำลังใช้คู่มือการใช้งานสมองที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรามีอยู่นะคะ
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ มันคือการใช้ศักยภาพของสมองที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างชีวิตที่เราต้องการ ดังนั้นถ้าจะรวบยอดประเด็นสำคัญที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ ก็คือการจินตนาการภาพความสำเร็จอย่างชัดเจนเนี่ย มันทำงานโดยอาศัยความยืดหยุ่นของสมอง หรือ neuroplasticity
ค่ะ
แล้วก็ไปกระตุ้นระบบคัดกรองข้อมูลสำคัญ หรือ RAS ให้ทำงานสอดคล้องกับเป้าหมาย กุญแจสำคัญคือการใส่รายละเอียดทางประสาทสัมผัสให้ครบถ้วน
อืม
บวกกับอารมณ์ความรู้สึกเชิงบวกที่เข้มข้น และสุดท้ายคือพลังของการทำซ้ำซึ่งจะหล่อหลอมความเชื่อมั่น แล้วก็สร้างแรงผลักดันจากภายในได้อย่างแท้จริงครับ
ข้อมูลที่เราได้คุยกันวันนี้ให้มุมมองที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ดิฉันมีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกัน อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ
ครับ น่าสนใจครับ
คำถามก็คือนอกเหนือจากการช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างชัดเจนแล้วเนี่ย การที่เราฝึกจินตนาการถึงความเป็นไปได้ และความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอแบบนี้มันอาจจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองเห็นโอกาสหรือทางออก ในสถานการณ์ต่างๆ ของชีวิตประจำวันที่อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายโดยตรงเลยไปได้อย่างไรบ้าง
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ